สวัสดีครับผมสุนทรแววมบุตรนะครับผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเป็นประธานผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเมื่อก่อนนะครับผมเป็นผู้บริหารอยู่ในกรุงเทพมหานครแต่วันหนึ่งเนี่ยเรามาคิดว่าความสุขของเรามันไม่ใช่ที่เงินเรามามองดูว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรนั่นก็คือสุขภาพดีมีอิสรภาพมีชีวิตไลฟ์สไตล์กลับมาสู่ที่บ้านอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพื้นที่อยู่3ไร่ครับเราก็มาทำด้านของเกษตรผสมผสานทฤษฎีใหม่นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกแบบเป็นระบบแต่ไม่เป็นระเบียบปลูกเต็มพื้นที่วันหนึ่งผมได้ถูกเชิญจากพัฒนาการอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่ามีโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนอบรมผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาสุนทรสนใจไหมผมบอกว่าไม่สนใจครับเพราะผมก็ทำอยู่แล้วทำเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่แล้วจนครั้งที่2ผ่านไปก็มาอีกจนครั้งที่3พี่ปริชาติธุรบัณฑิตวงศ์พัฒนาการอำเภอแพรกบอกว่า ไปดูซิเผื่อชีวิตของเราจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับผมคลิกคำนี้ว่าทำให้ชีวิตมีคุณค่าทำให้ชีวิตมีความหมายต่อตัวเราพ่อแม่พี่น้องและสังคมก็เลยไปฝึกอบรมผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ทำให้ผมประกาศเป้าหมายณตรงนั้นเลยว่าหลังจากอบรมเสร็จปั๊บผมจะเดินตามรอยเท้าพ่อหลวงในด้านของศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแล้วก็กลับมาในพื้นที่ของเราปรับพื้นที่ของเราให้เป็นศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสวนเกษตรฟาร์มของเราอำเภอแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสวนเกษตรฟาร์มของเราเนี่ยนะครับเราทำเป็นลักษณะของไม่ติดตำราไม่ยึดวิชาการแต่เราทำเป็นในตัวตนของเรานะครับว่าทฤษฎีใหม่เนี่ยเราสามารถทำอย่างไรโดยยึดหลักศาสตร์พระราชาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยศาสตร์พระราชา5ระดับระดับที่1คือในด้านของปรัชญาระดับที่2คือทฤษฎีระดับที่3คือทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนระดับที่4คือใช้เทคนิคนวัตกรรมและระดับที่5คือทำแบบคนจนศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เราทำแบบคนจนนะครับโดยที่เราหาเมล็ดพันธุ์ที่เรามีอยู่ในพื้นที่แล้วนำมาขยายต่อในพื้นที่แห่งนี้เราไม่จ้างแม้แต่แรงงานนะครับเราไม่ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สามารถต่อยอดได้เราไม่ลงทุนถ้าเอาง่ายๆศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่อำเภอบ้านแพรกของผมเองเนี่ย ลงทุนแทบเป็น0 บาทตรงนี้เราแปลงด้านของทฤษฎีใหม่ผมสามารถพึ่งพาตนเองได้ สร้างรายได้ นะครับโดยเข้าสู่บันได9ขั้นนั่นคือสามารถพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะครับ4ขั้นนี้เป็นขั้นพื้นฐานที่ผมสามารถทำได้สามารถสร้างอาหารในพื้นที่ได้สามารถปลูกไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้สามารถใช้ไม้ที่สร้างเป็นที่อยู่ได้แล้วก็ยังเกิดความร่มเย็นในพื้นที่นี่คือ4ขั้นพอก้าวสู่บันไดขั้นที่5คือทำบุญทำทานสู่สังคมทำบุญกับบิดามารดาครูบาอาจารย์ทำบุญทางพุทธศาสนาแล้วผมก็ทำบุญกับสังคมด้วยการเอาความรู้ที่เรามีนะครับไปกระจายสู่สังคมขั้นที่6คือทำทานขั้นที่7คือเก็บเพื่อแปรรูปเก็บเพื่อแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ต่างๆผลผลิตต่างๆและการแปรรูปนะครับที่เราขึ้นเป็นสู่โอท็อปก็คือผลผลิตในส่วนของเราในโคกหนองนาที่เราเอาแปรรูปและสร้างมูลค่านั่นเองจนไปสู่กระบวนการขั้นที่8คือขายสร้างรายได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราเดินตามศาสตร์พระราชามาโดยตลอดเราไม่เน้นในเรื่องของรายได้แต่เราเน้นเรื่องของความสุขการพึ่งพาตนเองมั่งคั่งและยั่งยืนในพื้นที่ของเราส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือสำเร็จสู่บันไดขั้นที่9คือการสร้างเครือข่ายที่สำคัญนี่เองนี่แหละครับคือบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับเรามีความรู้สึกว่า ตัวตนของเราเนี่ยคือจิตอาสาเรามียุทธศาสตร์ของเราในด้านของการ สร้างแม่ทัพ ขับเคลื่อนผู้นำนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราไม่มีแม่ทัพเราไม่มีผู้นำเราจะทำอย่างไรในการขับเคลื่อนงานของการสืบสานรักษาและต่อยอดพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อความสุขของประชาชนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราสามารถที่จะทำในด้านของจิตอาสาได้ก็เลยใช้กลยุทธ์หรือกลวิธีในการเสวนาแล้วเสวนาเสร็จแล้วเราก็พาเขาทำครับบางคนเขาไม่เข้าใจวิธีการปลูกต้นไม้บางคนเขาไม่เข้าใจวิธีการขุดคลองไส้ไก่หลุมขนมครกหรือแม้กระทั่งหัวคะนาทองคำเป็นอย่างไรหรือแม้กระทั่งการห่มดินห่มอย่างไรเราก็ไปคุยกับเขาพาเขาทำแล้วก็นำต่อยอดจนเข้าสู่บันไดขั้นที่9ก็คือในด้านของการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายของตัวเราเองนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญของบันไดขั้นที่9การขยายคือการสร้างเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอดุลวิเชียรชัยประธานศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลจังหวัดปทุมธานีและประธานศูนย์เรียนรู้ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีนะครับได้ทางเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้มาร่วมเอามื้อสามัคคีสัญจรกันนะครับวันนี้เราได้มีทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับการห่มฟางนะครับก็การช่วยกันแบกเสาเพื่อไปทำฐานการเรียนรู้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าจะทำให้เกิดความสามัคคีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเครือข่ายเป็นวงกว้างนะครับเป็นคอนเซปต์ที่อำเภอทั้งสองอำเภอทั้งอำเภอบ้านแพรกแล้วก็อำเภอ คลองหลวงของเรานะครับที่จะนำพาความสุขแล้วก็ ความร่วมมือกันนะครับระหว่าง2ภาคีเครือข่ายนะครับ สร้างในเรื่องของผู้นำต้นแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ กระจายไปสู่การเป็นต้นแบบของครัวเรือนแต่ละบ้านนะครับ ก็จะทำให้เรามีความมั่นคงทางอาหารเป็นของตนเองนะครับ แล้วก็สร้างศูนย์การเรียนรู้นะครับ ขับเคลื่อนผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากเราบ่มเพาะผู้นำแล้ว เราก็ยังมีการพัฒนาด้านของฝีมือ การเรียนรู้ฐานต่างๆ ซึ่งเราสามารถทำให้ทุกท่านเนี่ย มีความชำนาญไปติดตามเรื่องของฐานการเรียนรู้ต่างๆได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมสุรพงษ์อ่องสะอาดนะครับ จากศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนของตำบลบ้านใหม่นะครับ เป็นศูนย์ที่ 2 ศูนย์ขยายนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักนะครับ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ก็คือการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ด้วยวิธีการทำแห้งชาม น้ำชาม แห้งชามก็คือการทำปุ๋ยหมักนะครับผม ส่วนน้ำชามก็คือการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมัก และก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ มาที่ศูนย์เราได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ผมนายศรีนครศรีทองสุขนะครับ ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ศูนย์ที่ 3อำเภอบ้านแพรกศูนย์ขยายนะครับผม วันนี้ก็มาเป็นวิทยากร แนะนำ การปลูกป่า 5 ระดับนะครับ ป่า 5 ระดับก็จะมีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลียดินนะครับ แล้วก็ไม้ใต้ดิน ได้ป่า 5 ระดับแล้วก็นำมาสู่ป่า 3 อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ประโยชน์อย่างที่ 1 ก็คือ พอกิน อย่าง2พอใช้อย่าง3พออยู่ จนนำมาสู่ประโยชน์อย่างที่ 4 พอร่มเย็นก็นำความร่มเย็นมาสู่พื้นดินของเราครับผมโอเคสวัสดีครับ
ศูนย์ของเราไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายก็เหมือนหลายๆศูนย์นะครับที่คล้ายๆกันแต่ศูนย์ของเราสามารถที่จะสร้างคนสร้างงานสร้างพลังเครือข่ายศูนย์ของเราสามารถที่จะสร้างศูนย์ขนาดย่อยๆออกอีกทั้ง5ตำบลทำให้เราสามารถที่จะต่อยอด ในด้านของการทำกสิกรรมธรรมชาติโคกหนองนาโมเดลให้เกิดในทุกๆจุดทั้ง5ตำบลสามารถสร้างอาหารสามารถสร้างความสุขในพื้นที่ด้วยบันได9ขั้นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราสร้างได้เพราะว่าพลังเครือข่ายเข้าใจงานเข้าใจคน เข้าใจจริตเดียวกันที่เราสามารถคุยกันแล้วเข้าใจว่าวันนี้เราต้องพึ่งตนเองได้วันนี้เราต้องเป็นจิตอาสาที่สามารถต่อยอดองค์ความรู้สามารถต่อยอดในด้านของพลังเครือข่ายออกไปได้ทุกๆวันเสาร์เรามีการเอามื้อสามัคคีและ1เดือนทุกๆ1เดือนเรามีการประชุมเครือข่าย30ครัวเรือนทั้งอำเภอบ้านแพรกว่าเราจะต่อยอดอย่างไรเราจะทำอย่างไรด้วยตัวของเราเองพึ่งพาเครือข่ายของเราเองยังไม่พอเราสามารถขยายเครือข่ายจาก5ตำบลทั้งอำเภอบ้านแพรกไปสู่ในด้านของระดับจังหวัด
การยกระดับศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โคกหนองนาพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นการใช้พลังเครือข่ายผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนในทุกระดับ ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง ขจัดความยากจน พัฒนาคุณภาพชีวิต และเกิดเป็นชุมชนสร้างสุข
เราเรียกว่ากลุ่มของเราเป็นเครือข่ายเป็นพลังเครือข่ายที่เป็นผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนก้าวไปด้วยกันก้าวไปด้วยไกลภาคีเครือข่ายโคกหนองนาครับ